เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับการแนะนำเซตรูนเซตไอเทมแล้วก็พลังแฝงของ Violet ก่อนจะเข้าไปดูในตัวเกมกันเนี่ย ผมก็ขอบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าเหตุผลใดผมจึงใส่เป็น Broken Spear มาชิ้นแรกนะก็เอามา Burst Damage นะครับ ชิ้นที่2เนี่ยเป็นทางด้านของรองเท้า Gilded Greaves หรือว่ารองเท้าป้องกันสถานะนั่นเองทำให้เราเนี่ยลดเวลาของ Stun Slow ได้มากขึ้นนะครับ ชิ้นที่3เนี่ยเป็นทางด้านของ Cleave Senti ที่ จะช่วยเพิ่มอัตรา critical ให้เราเนี่ยประมาณ 25%แล้วก็ความแรง critical เพิ่มขึ้นอีก 40%นะครับ เป็นไอเทมประจำตัวของแครี่หลาย ๆ ตัวอยู่แล้วนะ เพราะว่า มันเป็นไอเทมที่จะช่วยเพิ่มอัตราและ damage ของ critical ขึ้นครับ ซึ่ง Violet เนี่ย ก็เป็นตัวที่เวลาเรากลิ้งสกิลหนึ่งเสร็จเนี่ยแล้วยิงออกไปถ้ามันติด cri มันก็ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นทางด้านของ Omni Arm นั่นเอง ซึ่ง Omni Arm ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะ เป็นไอเทมที่แบบ ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่แล้วสำหรับ Assassin Carry และ Fighter นะครับ หลังจากที่เราใช้สกิลเนี่ย การโจมตีปกติครั้งต่อไปมันจะรุนแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีเวลา cooldown มา 2 วินะ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับ Violet นะครับ เพราะว่าท่าหนึ่งของ Violet เนี่ย เวลาที่เรากลิ้งเสร็จแล้วเนี่ย มันจะยิงแรงขึ้นครับ เพราะมันจะเป็นปืนใหญ่ แล้วมันจะ combo คู่กับ Omni Arm ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะ เวลาที่เราติด cri ก็อีกฝั่งน่าจะหนาวกันไม่น้อยเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะขออธิบายเป็น Fenetus นะครับ Fenetus เนี่ยเหตุผลที่เราต้องออกอันนี้ก็เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ขึ้นอีกครับ เป็น damage 200 หน่วย คือบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดอาจจะไปออกเป็น Celeste Sting หรือว่าเป็น Ifrit Cloud เพื่อเพิ่มอัตราและโอกาส critical และความเร็วโจมตีก็ได้ครับ แต่ก่อนอื่น ผมขออธิบายแบบนี้ก่อน Violet เป็นฮีโร่ที่เราไม่ต้องการความเร็วโจมตีมากครับ เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้มี damage เป็น DPS แบบ carry หลาย ๆ ตัว เช่นลาวิวแต่ว่ามันเป็นฮีโร่ที่เน้น damage burst แรง ๆ นะครับ ซึ่งก็คือมันคล้าย ๆ กับด้วงนั่นเองครับสำหรับ damage ของ Violet อะเราจะแบบ burst แรง ๆ ให้หายในชุดเดียวนะ ไม่ได้แบบเป็น damage DPS ต่อๆเขาแบบพวกไฮยาเตะลาวิลเอรันดอร์อะไรพวกนี้นะครับ เป็น damage แบบ burst ชุดเดียวหายนะ ก็เลยจะออกเป็นเซตไอเทมแบบนี้นะครับ คือ Broken Spear Cleave Senti Omni Arm แล้วก็เป็น Fenetus สังเกตว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะไม่มีความเร็วโจมตีหรืออัตรา critical อยู่เลยนะครับ นอกจากดาบ cri เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเร่ง damage เร่งเจาะเกราะทั้งนั้นเลยครับ ก็เป็นไอเทมที่เหมาะกับ Violet มากที่สุดนะ ผมแนะนำว่าถ้าเราจะเล่น Violet ก็จะออกเป็นเซตแบบนี้นะครับ ความเร็วโจมตีกับอัตรา critical ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ โดยส่วนตัวผมอะ Violet มันเป็นตัวแบบมัน burst damage นะครับ มันไม่ค่อยจะเกี่ยวกับพวกความเร็วโจมตีสักเท่าไหร่ ออกมาก็ไม่น่าช่วยอะไรนะ Celeste Sting เอาล่ะชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็น Blade of Eternity นะครับสำหรับ Blade of Eternity เนี่ยก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก มันจะเป็นไอเทมที่จะช่วยให้เราฟื้นคืนชีพหลังจากที่ตายไปแล้วนะครับ ซึ่ง ไอ Blade of Eternity เนี่ยผมขอแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าเวลาที่แบบเรา กลัวว่าตัวเองจะตายง่ายเกินไปเนี่ย ให้กดซื้อเคียวอมตะไว้ล่วงหน้าในขณะที่เราซื้อ Blade of Eternity ไปแล้ว แล้วเวลาที่แบบเราตายไปแล้วเนี่ย ให้เรารีบกดเข้าร้านค้าไปขาย Blade of Eternity แล้วก็ไปซื้อเป็น Death Sickle มาทันทีนะครับ จะทำให้ต่อชีวิตของ Violet ของเราได้ต่ออีกนิดนึงนะ ก็ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะเป็นเทคนิคที่ นักแข่ง pro player แล้วก็หลายๆคนสตรีมเมอร์หลายๆคนเขาใช้กันนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ผมก็ใช้เหมือนกันนะ เอาล่ะก็ หากใครที่ดูเซตไอเทมเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะไปดูทางด้านของรูนและพลังแฝงกันเลยนะครับ สำหรับรูนของ Violet เนี่ยจะเป็นเซตนี้นะครับ ก็เป็น carry crit แรงนะ จะออกเป็น Rampage 10 เม็ดครับ เพื่อเอามาเร่งอัตรา critical กับความเสียหาย critical ของเรา ซึ่งจะ combo คู่กับดาบ critical และดาบแดงจะทำให้แบบเราติด crit ได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับเซตนี้แบบถ้าเป็น carry หรือว่าเป็น assassin เนี่ยแทบจะการันตีความตายได้เลยนะ เวลาที่โดน Violet crit เข้าไปนะครับ ต่อมาจะเป็นทางด้านของ Assassinate ครับ Assassinate สลับกับ Spirit นะจะเป็น Assassinate แล้วก็ Spirit นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้แบบเราตีแรงขึ้นนิดนึงแล้วก็ตีเร็วขึ้นครับ จะเป็น Assassinate 2 เม็ดกับ Spirit อีกประมาณ 8 เม็ดนะครับ การที่เราตีเร็วขึ้นเนี่ยทำให้แบบเราสามารถเคลียร์ wave creep ได้ไวขึ้นนะครับประมาณนี้ แล้วก็ความแรงในการโจมตีมันก็จะช่วยบวก damage ของ critical ให้เล็กน้อยครับ ผมก็เลยใส่เป็น Assassinate มา 2 เม็ด ที่เหลือเนี่ยก็เป็น Dragon Claw มาเร่งการเจาะเกราะกับ damage ของเรานะครับ ก็ สำหรับการแนะนำรูนก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะไปดูทางด้านของพลังแฝงของ Violet ในแพทปัจจุบันกันเลย หาแป๊บนะครับ สำหรับพลังแฝงของ Violet เนี่ยผมแนะนำเป็นเซตนี้นะ ก็อันแรกจะเป็นทางด้านของ Backstabbing ที่หลังจากเราออกจากพุ่มไม้เนี่ยจะสร้างโบนัสความเสียหายจริงนะครับ เวลาที่แบบ Violet ดักอยู่ในพุ่มแล้วเรากลิ้งสกิลหนึ่งออกมายิงเนี่ยมันจะสร้างโบนัสความเสียหายจาก Backstabbing ได้ด้วยนะ แล้วเป็น Nature Gift นะครับจะช่วยให้แบบเราเนี่ยสามารถ ได้เลือดจาก creep ป่าด้วยครับก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่า Violet เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ เวลาที่เลือดเยอะๆมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งเหมือนกันครับ แล้วมันก็ยิงแรงด้วยนะ สามารถออกเป็น Frost Cape แทน Omni Arm แล้วก็ ใส่เป็น Nature Gift เราก็จะมีเลือดประมาณแบบ 1,600 นะครับ พอ 1,600 เนี่ยเราก็จะมี slow ติดมาด้วย บวกกับ slow ของพลังแฝงสายผีเสื้อเนี่ยจะช่วยแบบ เราไล่ฆ่าเขาได้ง่ายขึ้นนะ Violet ก็เล่นได้ค่อนข้างจะหลากหลายสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย slow หรือว่าสาย burst damage แต่ที่ผมแนะนำมากที่สุดจะเป็นสาย burst damage ครับ ถ้าหากว่าแทงเรายืนดีๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าแทงเรายืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย เราเอาเป็นสายถึก slow ก็ได้ครับ เพราะว่า Violet ก็เป็นฮีโร่ที่ถ้าออกสายถึก slow ก็ตายค่อนข้างยาก บวกกับสกิลหนึ่งมันก็เป็น mobility นะ ใช้ในการหนีได้ค่อนข้างดีครับ Violet เนี่ยเป็น carry ที่สามารถสวน jungle ได้นะครับ เวลาที่แบบ jungle เขาเข้ามาล้วงเราอะ ถ้าเกิดว่าคนเล่น Violet ช่ำๆเขาจะสามารถแบบสวนกลับได้แล้วก็ฆ่าได้เลยนะครับอาจจะถึงขั้นฆ่าได้เลยนะอันนี้ผมเคยเจอนะ เอานาคอสไปล้วง Violet เนี่ยเจอคนที่แบบเล่น Violet ช่ำๆอะเขากลิ้งหนีเราแล้วเขาแบบสวนเราตายเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของแบบ Recovery แล้วก็เป็น Gunslinger มาเพิ่ม damage นะครับ ก็ต้องอธิบายก่อนว่าทำไมผมถึงใช้พลังแฝงสายผีเสื้อ เพราะพลังแฝงสายผีเสื้อเนี่ยมันทำการ slow ศัตรูครับ slow ศัตรูเสร็จ มันจะสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ 10%ของ HP สูงสุดหลังจากผ่านไป 3 วิที่เราโจมตีปกติออกไป ซึ่งไอ Violet เนี่ยเผื่อเรา burst เขาไม่ตายเราก็จะใช้แบบ ความสามารถของพลังแฝงสายผีเสื้อเนี่ยในการปิดสกอร์เขาได้อีกนะครับ ก็ค่อนข้างจะเหมาะกับ Violet เลยนะ แต่อีกสายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสายประมาณนี้นะครับ เป็นตายเกิดเนี่ยนะ ผมแนะนำว่าถ้าไม่ออกเป็นสีผีเสื้อเนี่ยก็เป็นตายเกิดนะครับ ประมาณนี้นะ เอาล่ะ หลังจากที่เราดูทางด้านของรูนไอเทมและพลังแฝงกันหมดแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะไปดูกันในตัวเกมกันเลยนะครับ แต่ว่า อันนี้ฝากนิดนึงครับว่าหากใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ไปดูในตัวเกมกันเลย เอาละค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันด้วยนะคะสำหรับในเกมนี้เราจะทำการมาเล่น Violet ในสาย Burst Damage นั่นเอง <laughs> พอแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจจะมา <laughs> พูดแบบนี้แล้วก็พูดปกติแล้วกันนะครับเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ย เราจะทำการมาเล่น Violet ในสาย Burst Damage ที่ ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับสำหรับ Violet ในสายปัจจุบันเนี้ย ก็จะออกเป็น Broken Spear รองเท้ากัน CC แล้วก็เป็นดาบครีเป็น Omni Arm แล้วก็เป็น Fenetus นะครับ สำหรับ Violet เนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเป็นฮีโร่ที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกม ยัน late game นะครับ เพราะว่า Violet เนี่ยเป็นฮีโร่ที่มี damage ค่อนข้างรุนแรง มี skill mobility ที่ค่อนข้างจะพริ้วกว่า carry หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็มีท่า slow มี CC คือเรียกได้ว่ามันมีทุกอย่างเลยนะครับสำหรับ Violet เป็น carry ที่ผมแบบยกให้เก่งเป็นอันดับที่ 2 รองจากคาฟินี่ใน patch ปัจจุบันนี้เลยนะ แล้วก็เป็นฮีโร่ที่สามารถสวนกลับเวลาที่ป่าของอีกฝ่ายเนี่ยมาล้วงเราได้นะครับ รวมถึง Violet ก็มีระยะเข้าทำที่ไกลกว่า carry หลาย ๆ ตัวด้วยท่าหนึ่งเวลาที่ Violet กลิ้งเสร็จเนี่ยมันจะยิงได้ไกลขึ้นและรุนแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ เอาละครับก็ตอนนี้ก็ฟาร์ม creep ไปก่อน ฟาร์มไปก่อนครับ creep เกมนี้แกร็กทีมเราเล่นดีนะ ถึงแม้ตอนต้นเกมอาจจะดูดึงไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ก็เถอะนะครับ ก็นี่เป็นการพากย์ทีหลังนะ ไม่ใช่การพากย์สดนะ เพราะว่าเสียงผมไม่ค่อยจะดีนะครับ ตอนนี้ก็ไอไออยู่นะ ก็เลยพากย์สดไม่ค่อยจะได้ครับ พูดแล้วขอจิบน้ำนิดนึงนะ เอาละครับก็มาแท็กคลิปกลางได้ตอนนี้ผมเห็นว่า mage เราเนี่ยน่าจะยืนค้างอยู่นะครับ อาจจะเน็ตไม่ค่อยดีหรือไม่ก็อาจจะหลุดนะครับ ผมก็เลยแบบมาแท็กคลิปก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นคลิปเราจะตายแบบศูนย์เปล่านะครับ อย่าพยายามอย่าให้คลิปศูนย์เปล่าแล้วกันนะ ไอจังหวะเนี้ยคือตอนที่ผมมาแท็กคลิปอะแล้วตอนที่ผมจะกลับไปอะจริงๆผมก็ควรจะปล่อยป้อมนี้ไปก็ได้นะ จริงมันก็ไม่น่าแตกหรอกครับ แต่ผมก็แบบยังจะดื้อด้านเข้ามานะ เพราะว่าอยากมาเคลียร์ creep นะ ก็ตายไปตามระเบียบครับเกมเนี้ย อันนี้คือความผิดผมเองนะ ผมมากลับมาโดยดื้อด้านเกินไปนะ จริงๆเราควรจะถอยแบบเราไปหลบตรงพุ่มนี้ก่อนก็ได้นะครับ เมื่อกี้คือผมสวนสนกันป้อมมากเกินไปถุยห่วงกันป้อมมากเกินไปนะครับ ก็พูดลิ้นพันกันหมดแล้ว ขอโทษนะครับสำหรับการพูดลิ้นพันนี้ด้วยนะ เป็นคนที่พูดไม่ค่อยจะคล่องสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดินไปการเลนตัวเองต่อเลยนะ จังหวะนี้ผมจะเดินมาเช็คแถวๆมังกรให้หน่อยนะ เพราะว่าเมื่อหลอกคอยดู Abyssal Dragon เอาไว้นะครับ ซึ่งเขาก็มาตีจริงๆด้วยนะ ตอนนี้ก็แบบช่วยเพื่อนตีไปก่อนก็ได้ครับจังหวะนี้แกล็กเขาดึงสวยมากเลยนะ เราก็แบบรีบเข้าเลยครับ ทั้งสองตัวโดนดูดแล้วก็เข้าไปทำ damage ให้เลยนะ Violet เนี่ย ถ้าเมื่อกี้สังเกตจะเห็นไหมครับว่ามันเป็นตัวที่แรงมากนะ มันแบบยิงปืนใหญ่ท่าหนึ่งกับ ulti 2ทีนี่แบบเลือด carry หรือว่า fighter เนี่ยลดไปประมาณครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเป็นพวกนาคอสที่มันจะเข้ามาล้วงเราเนี่ยโดนเข้าไป1 combo เต็มๆแบบมีสิทธิ์ตายเลยนะครับ ผมถึงได้บอกนะครับว่า Violet เนี่ยเป็นฮีโร่ที่สวนเวลาที่ jungle เนี่ยมาล้วงเราได้ค่อนข้างดี เพราะว่าความที่ Violet เนี่ยเป็นฮีโร่ที่มี mobility สามารถหลีกหนีจาก jungle บางตัวที่เคลื่อนที่ช้าๆได้ รวมถึงมีระยะเข้าทำที่ไกลกว่า carry หลายๆตัวนะครับทำให้ Violet เนี่ยเป็น carry ที่ได้เปรียบ ไม่ว่าจะเจอกับ jungle เจอกับ carry ด้วยกันเองเป็น carry ที่แบบครบเครื่องมากๆนะครับ และในช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะเก่งกว่าคาเฟนี่ด้วยนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า Violet เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันต้องรอของแบบคาเฟนี่นะครับ Violet มันจะแรงตั้งแต่ต้นเกมเลยนะคาเฟนี่เนี่ยคือแบบมันจะแรงตอนที่แบบเรามีของสักประมาณ 3-4 ชิ้น แต่ว่า Violet เนี่ยคือเรามีของแค่ประมาณชิ้นถึง2ชิ้นนะเราก็เริ่มแรงแล้วนะครับ Broken Spear ชิ้นเดียวมาก็ มี damage มากพอจะปิด damage อีกฝ่ายได้แล้วนะ ผมเลยมองว่าเป็น carry ที่แบบเก่งทั้งต้นเกม กลางเกมและ late game ซึ่งมันแทบจะไม่มี carry ตัวไหนครบเครื่องขนาดนี้แล้วนะครับ อีกตัวก็จะเป็นสติก้าแต่สติก้าเนี่ยก็ต้องรอของแบบเดียวกับคาเฟนี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ โดยส่วนตัวความคิดผมผมยกให้ Violet เป็น carry อันดับหนึ่งของผมนะครับ ในความคิดของผมนะ แต่เอาจริงๆก็ถ้าตามดอยเซอร์ก็จะเป็นอันดับที่2นะครับ จะเป็นทางด้านของคาเฟนี่นะที่เป็น carry อันดับที่1นะ แต่ว่า ผมถนัดใช้ Violet มากกว่านะครับบวกกับไม่มีตัวของคาเฟนี่ด้วยนะ ครับตอนนี้เพื่อนเราโดน stun เราก็ถอยมาก่อนก็ได้ คือเราเป็น carry เราไม่จำเป็นต้องไปรับ damage ไม่ต้องไปรับ stun ให้ใครก็ได้นะ เราก็แค่ยืนทำ damage จากข้างหลังครับ เล่นแบบป๊อตๆครับ แค่นั้นแหละก็เป็น carry ได้แล้วนะ carry ก็เน้นเล่นแบบป๊อตๆขอแค่เราห้ามตายก็พอครับ หลายๆคนเนี่ยก็จะเล่น carry แบบห้าวๆไปหน่อยก็เลยโดนป่าปิดสกอร์ได้ง่ายนะ สังเกตไหมว่าผมพยายาม save ตัวเองมากนะครับ ผมจะแทบไม่ได้ออกไปนอกระยะป้อมเลยต้องรอให้เพื่อนเช็คพุ่มก่อนด้วยผมถึงจะกล้าเข้าแต่ละพุ่มนะ เวลาที่เราเล่น carry เราควรให้แบบ save ตัวเองนะครับ พยายามระวังหลังระวังหน้าเอาไว้เสมอว่าจะมีใครเนี่ยที่จะมาปิด damage ของเราหรือเปล่า เพราะขอให้เราเข้าใจว่า เวลาที่เราเล่น carry เราก็เปรียบเสมือนกับเป็นเป้า ให้ป่าของอีกฝ่ายมาล้วงให้เราตายนะครับ เอาง่ายคือเป็นเป้าให้อีกฝ่ายเนี่ยมาสังหารเรานะ เพราะฉะนั้นการเล่น carry เราจำเป็นจะต้องระวังตัวให้มากๆนะครับ Violet ก็เป็นตัวที่สามารถเอาตัวรอดได้เก่งด้วยตัวคนเดียวได้นะ เพราะว่ามี skill mobility มี damage ป่าเนี่ยจะสามารถเข้าถึงตัวของเรายากนะครับ โดยเฉพาะนาครอสเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทาง Violet เลยนะ ถ้าเกมไม่นำจริงๆ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่านาครอสเป็นตัวที่ถ้าเกมนำก็ชนะ Violet แต่ถ้าเกมเท่ากันหรือเกมตามเนี่ยนาครอสจะโคตรแพ้ทาง Violet เลยครับ เพราะว่า นาคอสเนี่ยเป็นตัวที่แบบบางครับมันโดน Violet burst damage แบบยิงปืนใหญ่กับ ulti ไปทีเดียวเนี่ยเลือดนาคอสลดไปเกินครึ่งนะ อันนี้ผมแบบกล้าพูดได้เลยนะครับ ในฐานะ main นาคอสที่เล่นมา 300 กว่าเกมเนี่ยนาคอสสู้ Violet ไม่ได้ครับ อันนี้จริงๆนะ ถ้าในกรณีที่แบบเงินเท่าเนี่ยล้วงยังไงมันก็ไม่ตายหรอกครับสวนเราตายแทนนะ ยิ่งช่วง late game นี่คือนาคอสหมดสิทธิ์ชนะเลยครับ เพราะงั้นก็ฝากนิดนึงนะเวลาที่แบบเราเจอ Violet แล้วถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะทำเกมนำได้เนี่ย ไม่รีบจบตั้งแต่กลางเกมเนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ควรหยิบนาคอสมาอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าในช่วง late game คือ Violet เป็นตัวที่ damage กวนมากๆนะครับ เป็นตัวที่น่ากลัวมากๆ การที่แบบเราหยิบนาคอสมาสู้เนี่ย มันจะค่อนข้างลำบากนะครับ ก็ฝากนิดนึงนะเวลาเราแบบ draft ตัวเนี่ย ก็ช่วยดูก่อนด้วยนะครับว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขามีตัวอะไรบ้างนะ นาคอสเขาต้องรีบออกนะครับ ถ้าเขาไม่ออกเขาโดนปืนใหญ่ของ ulti เราไปทีเดียวเนี่ย เมื่อกี้คือเลือดเราน่าจะลดไปแบบเหลือข้อเดียวเลยนะ เซฟิล่าแล้วก็ปิดลิกเตอร์ได้ ลิกเตอร์เขาหิวป้อมเราไปหน่อยนะ ตอนนี้ offlane เราบอกสลับแล้วเดี๋ยวเราก็สลับแต่ว่าอันเนี้ยผมจะรอกลับไปแบบไปรี mana แป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะมาช่วยเพื่อนกันกลางก่อน เพราะว่าตอนนี้กลางโดนวิปตีป้อมอยู่นะ ก็มาช่วยเขากันก่อนก็ได้ครับ ตอนเนี้ย หลังจากที่เราช่วยกันเสร็จเนี่ยก็ผมก็ warp กลับเลยครับ เพราะว่า mana เราหมดแล้ว ก็ Violet เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้ mana บ่อยนะครับ เพราะว่า skill ของมันค่อนข้างจะใช้ได้ถี่เลยนะ การหยิบไปเล่น jungle ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ Violet jungle ก็เป็นฮีโร่ที่ฟาร์มไวโดยไม่ต้องพึ่งโรมมิ่งเหมือนกันนะ สามารถหยิบไปเล่นในตำแหน่งของ jungle ได้ครับสำหรับ Violet แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนว่า Violet เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ถ้าเราหยิบไปเล่น jungle เนี่ย DPS มันจะค่อนข้างต่ำนะครับ เราจะเอาไปเล่นแบบพวกเอรันดอร์เป็นแบบทางด้านของดินดิสไม่ได้นะครับ ที่เราจะออกเป็นธนูฟาร์ม เราจะออกไปทางด้านของดาบฟาร์มโซลิเวอร์นะ ถ้าเอา Violet ไปเล่นทางด้านของ jungle นะครับ อันนี้คือเมื่อกี้ผมเล็ง ulti ไม่โดนนะ เพราะว่าผมกดแบบ auto นะครับ ถ้าเกิดว่ากดโดนเนี่ย เมื่อกี้นาคอสอะเลือดที่เหลือ2ข้อนั้นน่าจะหายไปจนหมดแล้วนะ ตอนที่ผมบอกครับไวโอเลตเป็นตัวที่แรง damage แรงนะครับ แล้วก็สวนกลับนาคอสได้ดีมากๆ ถ้าถามว่าจะมีตัวไหนที่แบบชนะความพลิ้วของนาคอสได้มากมายเท่าไวโอเลตในบรรดา carry นี่ก็หาได้ยากครับไวโอเลตเป็นตัวที่แบบมันหลบนาคอสได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วมันก็เอาตัวรอดจากนาคอสได้ มันสวนกลับนาคอสก็ได้นะครับ damage ของมันรุนแรงกว่านาคอส เวลาที่แบบนาคอสจะเข้ามาล้วงเราเนี่ย เราสามารถใช้ไวโอเลตเนี่ยกลิ้งหนีแล้วก็ยิงปืนใหญ่สวนกลับจะสามารถกดดันให้เขาไม่กล้าเข้าต่อได้ เพราะว่าเลือดของเขาเนี่ยน่าจะหายไปประมาณ 3 ข้อขั้นต่ำๆเลยนะครับ ถ้าโดนเราขนาดนั้นเข้าไปนะในจังหวะนี้คือป่าเราเปิดได้ครับ แต่ว่าทีมเขามาโซนเราก็ถอยก่อนก็ได้ เพราะว่าเราเป็น carry นะป่าเราก็เป็น carry ครับ เกมนี้ต้องพยายาม save ตัวเองนะ ทั้งเราและ jungle เนี่ยเป็น carry เหมือนกันนะครับ เลยทำให้เวลาเล่นจะค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเราจะตายง่ายครับ ประมาณนี้นะ เวทได้ก็เวทครับ เวลาที่แบบเราเวท creep ป่าฝั่งตรงข้ามก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามจนด้วยนะ นาคอสเขาอยู่บนน่ะ ไอ้จังหวะเนี้ยคือด้านบนอ่ะเขา fight กันเยอะนะครับ แล้วผมเห็นว่าแบบไม่น่าจะมีคนมากันล่างแล้วผมเลยบอกให้โจมตีนะ ผมสั่งโจมตีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเอาป้อมเขาแตกได้แน่ๆแหละครับ1ป้อม อาจจะมีคนนึง warp กลับมาแต่ว่าเขามาไม่ทันอยู่แล้วครับ บวกกับแกล็กเราก็ไปโซนไว้ให้ตรงนู้นด้วยนะ แกล็กเราเล่นดีครับ เกมนี้เล่นดีมากๆเลยนะ เป็นแกล็กที่แบบผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอคนเล่นแกล็กดีๆแบบนี้เลยนะใน rank เนี่ย ก็สำหรับตอนนี้ rank ของผมก็อยู่ประมาณ Conqueror 5 ดาวนะครับ จริงๆก็ซีซั่นที่แล้วเนี่ยจะขึ้นไปถึงประมาณ 30 ดาว แล้วก็ตกมา 28 ดาวก่อนที่แบบช่วง re-season เนี่ยผมจะกลายเป็น Commander 4 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Commander 4 แล้วก็ Diamond 5 จะไม่ค่อยได้เหมือนกัน Diamond 1 นะ ถุย Diamond 1 ครับ พยายามทำ damage ให้เพื่อนนะครับพยายามเพื่อนเราเข้า แล้วก็บอกแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่แบบเงินไม่ห่างมาก หรือว่าเงินลิกเตอร์แล้วเขานำเราเนี่ย เราจะแพ้ลิกเตอร์ขาดลอยเลยนะ เพราะลิกเตอร์เนี่ยเป็นตัวที่แบบ ชนะ carry เกือบทุกตัวนะ มันจะแบบ ลิกเตอร์เป็นตัวที่ถ้ามันจะแพ้มันก็แพ้แค่ตัวเดียวนะเวลา carry ก็มีแค่ไฮเตะเท่านั้นนะครับ ตัวของลิกเตอร์มันมีความพริ้วที่แบบมันเข้าถึงแนวหลัง carry ได้ มี skill mobility ไงครับ ก็มันมี damage ที่ฆ่า carry ได้ไอ้จังหวะเนี้ยเราเห็นนาครอสมาปิดเราเนี่ย เรารีบออกเลยครับ เพราะว่านาคอสถ้าเขากล้าเข้าเรานี่เราก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะ เราเลือดเหลือแค่ครึ่งเดียวครับ ก็พยายามอยู่หลังแทงไว้นะเนี่ยเห็นไหมพอเราออกมานาคอสเขาก็ไม่กล้าแล้ว เพราะเขาคิดว่าเสียเวลาที่จะดักตรงนั้น เล่น carry ก็พยายามหา position ตำแหน่งยืนดีๆหน่อยนะครับ เป็นแบบสิ่งที่ carry ควรจะคำนึงมากที่สุดอะมันก็ไม่ใช่เรื่องของการทำ damage เป็นหลักนะแต่เป็นการหา position ถ้าเราสามารถหา position ที่ดีได้เนี่ยเราก็จะสามารถทำ damage ให้เพื่อนร่วมทีมได้ โดยการยิงจากแนวหลัง และทำให้ป่าของอีกฝั่งเนี่ยเขาไม่กล้าเข้ามาล้วงเรานะครับ จะทำให้เราเล่นได้ค่อนข้างได้เปรียบสำหรับการเล่น carry ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตีป้อมไปเรื่อยๆแล้วนะ จังหวะนี้ผมก็งงนะครับทำไมป้อมมันหันมาตีผม แต่ก็ได้เป็นเพราะปืนใหญ่ผมมันฉลับไปโดนไอ้ทางด้านของโต้ ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้มันเป็นเด็กสตาร์ใช่ไหม ครับก็ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว สไลด์มายิงวิบก็ตายเห็นไหม damage มันแบบมันขี้โม้มากนะไวโอเลตเป็น carry ที่แบบเรามีของ critical กับของ burst damage สักชิ้นเมื่อไหร่เนี่ย damage บอกเลยว่ามันขี้โม้จนแบบไม่รู้จะทำไงแล้วนะครับ คือไวโอเลตเนี่ยเป็นตัวที่แบบสามารถยิงสวนเวลาที่ป่าเข้ามาล้วงเราได้ค่อนข้างดี แล้วก็ปิดสกอร์ carry ด้วยกันได้เทพมากๆเลยนะ เป็น carry ที่ผมยกให้แบบเป็นอันดับ 1 หรืออันดับ 2 ใน patch ปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็แย่งบัลลังก์กับคาเฟนี่ไปนะ แต่ patch ต่อไปเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไวโอเลตจะยังเก่งแบบนี้อยู่หรือเปล่านะ แต่ จากตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าจะโดน nerf อะไรนะครับ ก็ลูกรัก GM นั่นแหละนะ เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้คะแนนอันดับที่ 2 นะครับ เอาล่ะ เราก็มาดูสกอร์ตอนจบเกมกันดีกว่านะครับ ไป Legendary ไปหนึ่งรอบนะ เซริก้าเป็น MVP นะครับเกมนี้ สกอร์ตอนจบเกมของเราเนี่ยก็จะเป็น 10.0 นะครับ ฆ่า 8 ตาย 1 assist 7 damage 20.1%แล้วก็teamfight 68.2%นะครับ เอาละครับก็หากใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการสอนเล่นฮีโร่ตัวไหนเอกก็รอดูกันไปนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันตอนแรกก็กะว่าจะสอนด้วงแต่ว่าผมเป็นคนที่เล่นด้วงไม่ช่ำจริงๆนะเอาตามความเป็นจริงแต่ผมก็ลองฝึกด้วงมาบ้างนะแต่เล่นยังไงก็แบบเล่นไม่ช่ำสักทีนะทั้งที่นาคอสมันก็ยากกว่าด้วงผมเล่นนาคอสได้ อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ เอาละก็ได้เวลาลากันเพียงเท่านี้แล้วนะครับ